สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาชมรถ All New สองพันสิบสอง คันนี้นะคะ ว่าวันนี้จะมาแปลงหน้าเป็นตัวไหนรอชมเลยค่ะ ตอนต่อไปนะคะ ช่างก็กำลังจะถอดชุดอุปกรณ์เดิมออกนะคะ เริ่มตั้งแต่ฝากระโปรงหน้านะคะ ก็จะเป็นกันชนหน้าด้วย แล้วก็จะมีชุดไฟหน้านะคะ จะถอดออกหมดเลยนะคะ เดี๋ยวรอชมว่าจะแปลงหน้าเป็นตัวไหนนะคะ ใส่เข้าไปแล้วจะหล่อลงตัวขนาดไหนรอชมเลยค่ะ ตอนต่อไปนะคะ ช่างกำลังจะติดตั้งนะคะ ไฟหน้า สองพันสิบแปด นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว V-Cross นะคะ เป็นไฟหน้า สองพันสิบแปด V-Cross นะคะ เป็นอะไรแท้ part แท้ของ Isuzu เลยนะคะ สวยๆแบบนี้ข้างนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งข้างนะคะ ซ้ายขวาเลยนะคะ ไฟสวยๆฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวรอชมกันค่ะว่าติดตั้งเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ จะออกมาหน้าตาแบบไหน จะหล่อลงตัวแค่ไหน รอชมขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ช่างก็กำลังจะติดตั้งนะคะ ตัวกันชนหน้านะคะ เข้ากับตัวรถแบบนี้นะคะ เดี๋ยวรอชมขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ว่าเสร็จสมบูรณ์จะหล่อขนาดไหนนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ช่างกำลังจะติดตั้งกันแท้งหน้าเป็น V-Cross นะคะ เข้ากับตัวกันชนแบบนี้เลยนะคะ เป็นกันชนอ่าหน้าของ สองพันสิบแปด นะคะ แล้วก็ใส่กันแท้งหน้านะคะ เป็นของแท้เลยนะคะ เดี๋ยวรอเก็บรายละเอียดให้ครบสมบูรณ์นะคะ ว่าจะหล่อแค่ไหนรอชมต่อไปเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ช่างก็กำลังจะติดตั้งฝากระโปรงของ หนึ่งจุดเก้า นะคะ เข้ากับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่ารถเป็น All New สองพันสิบสอง นะคะ เปลี่ยนหน้าเป็น หนึ่งจุดเก้า ต้องเปลี่ยนฝากระโปรงแบบนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวรอชมขั้นตอนต่อไปนะคะ จะออกมาหล่อขนาดไหนรอชมเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ช่างก็กำลังจะติดตั้งตัวกระจังหน้า V-Cross นะคะ เข้ากับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ เป็นกระจังหน้า V-Cross ของแท้เลยนะคะ แบบนี้เลย ติดตั้งเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เดี๋ยวรอเก็บรายละเอียดกันค่ะว่าออกหน้าตาจะออกมาเป็นประมาณไหนนะคะ สวยแค่ไหนรอชมขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรถ All New สองพันสิบสอง คันนี้นะคะ ที่อัพหน้าเป็นตัว สองพันสิบแปด นะคะ เป็นตัว V-Cross สวยๆรอลงตัวเลยนะคะลำนี้ จบเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามร้านTUM Auto Shop ได้เลยนะคะ ร้านตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกมสิบสี่นะคะ อยากจัดหน้าแบบนี้ก็สอบถามร้านตั้มได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาย Isuzu นะคะ dmax New X นะคะ สามารถสอบถามร้านTUM Auto Shop ได้เลยนะคะ เรื่องอะไรแปลงหน้าเรื่องอะไร part แท้ของ Isuzu นะคะ สามารถสอบถามได้เลยนะ เรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์นะคะ คันนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ฝากกดติดตามผลงานของทางร้านTUM Auto Shop ไว้ด้วยนะคะ ไว้เราจะมาลงคลิปดีๆต่อไปนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ